วิธีติดตั้งบรัชปุยปุยและไฟล์กระดาษนะคะ ก่อนอื่นให้ไปที่อีเมลที่ส่งให้นะคะ กดคำว่าเปิดค่ะ หลังจากนั้นให้ไปที่เครื่องหมาย Safari ด้านขวามือบนสุดนะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ เขาก็จะลิงก์มาที่เว็บของ Safari นะคะ จากนั้นเลือกอีเมลให้ตรงกับที่อีเมลที่ให้แอดมินนะคะ เพราะว่าจะมีอีเมลเดียวเท่านั้นที่สามารถเข้าได้ค่ะ จากนั้นนะคะให้ไปที่คำว่า new ปุยปุย brush ให้ขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็กดที่จุด 3 จุด เลือกดาวน์โหลดค่ะ เขาก็จะขึ้นสแกนไวรัสมาให้แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะขึ้นมาที่วงกลมด้านบนที่มีเครื่องหมายลูกศรชี้ลง พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราคลิกไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้ค่ะ เป็นอันบนสุดนะคะ new ปุยปุย พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะขึ้นหน้าจอมาให้นะคะ มีคำว่า importing ถ้าหากว่า importing สำเร็จก็จะมีเครื่องหมายเช็คถูก แบบนี้แปลว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเปิดงานขึ้นมา 1 งานค่ะ เพื่อมาดูว่า brush ที่เราติดตั้งเมื่อกี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ไหมนะคะ ก็ brush นะคะ ก็จะอยู่ที่ library ที่ชื่อว่า import ค่ะ จากนั้นนะคะ ด้านขวามือก็จะมีคำว่าปุยปุย เวลาเราใช้กับไฟล์ texture กระดาษนะคะ ให้ใช้ด้านล่างของ texture กระดาษเสมอนะคะ ต่อมาเราจะมาติดตั้งไฟล์ texture กระดาษกันค่ะ ให้มาที่คำว่าไฟล์กระดาษ KKnika20 นะคะ กด 2 ครั้งเพื่อเข้าไปดูค่ะ หลังจากนั้นจะแนะนำเป็นไฟล์ 2000 คูณ 2000 นะคะ กดเข้าไปเป็นสีฟ้าแล้วเลือกจุด 3 จุดกดดาวน์โหลดเหมือนเดิมเลยนะคะ กดคำว่าดาวน์โหลดค่ะ การดาวน์โหลดก็จะเคลื่อนไหวอยู่ที่วงกลมที่มีเครื่องหมายลูกศรชี้ลงด้านบนนะคะ สามารถดูความเคลื่อนไหวของการดาวน์โหลดละได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็กดไฟล์ที่ดาวน์โหลดเสร็จ เขาก็จะมี importing แบบนี้มาให้ ถ้าเช็คถูกก็แปลว่าติดตั้งสำเร็จนะคะ ไฟล์ที่นำเข้ามาก็จะอยู่ในหน้าแรกของ Procreate แบบนี้ ย้ำเสมอว่าให้ระบายวาดรูปใน layer ด้านล่างของไฟล์กระดาษเนาะ ถ้าหากว่าต้องการเปลี่ยนขนาดก็มาที่ประแจเลือก Canvas Crop and Resize แล้วก็ Setting สามารถตั้งค่าได้แบบนี้ได้เลยนะคะ พอตั้งค่าหน้ากระดาษเสร็จเราจะมาที่โฟลเดอร์ Paper Texture Group ตรงนี้นะคะ แล้วก็จับขยับขยายได้ตามใจชอบค่ะ จะขยายก็ได้ไม่ขยายก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าอยากได้ขนาดเท่าไหร่ ในการใช้งานครั้งต่อไปค่ะ เราจะกดที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็ Import กลับไปที่ใน iPad ของฉันเลือกรายการดาวน์โหลดและเลือกไฟล์ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็จะเป็นการใช้งานไฟล์กระดาษได้เรื่อยๆในครั้งถัดไปนั่นเองค่ะ